บนนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดใครสะดวกนะคะ ก่อนจะขึ้นไปก็ทำความเคารพหรือว่าขออนุญาตสักนิดนึงก็จะเป็นการดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านแรกนะครับ
แล้วก็จะมีบันไดเล็กทางด้านหลังนะคะ เป็นบันไดสำหรับข้าราชบริพารนะคะ
ขอบคุณครับท่านต่อไปนะครับคุณเอศักดิ์รามโมดนี่ยังไม่รู้แล้วคุ้นๆนะฮะเรียกปกติก็จะเรียกเขาเรียกคุณครูเปเปอร์นะคุณครูเปเปอร์ปราโมทเป็นหลานของศิลปินแห่งชาติครูปราโมทนะครับที่อยู่ใน
ค่ะณโถงชั้นสองนี้ณวันนี้นะคะเราก็มีพิเศษเป็นการ
คุณครูเปเปอร์ก็อยู่ที่หา
จัดให้ได้ชมภาพเก่าโบราณนะคะ ก็จะเป็นภาพของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถและ
เชิญไปด้านหน้าหน่อยนะลูก
พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์นะคะ
รออยู่เพราะมีการเชิญ
ภาพที่สองภาพตรงกลางเมื่อกี้มีท่านที่ถามนะคะ
เราก็คิดว่ามีแขก
ก็คือภาพของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถนะคะ
ก็
ก็เป็นภาพเก่าโบราณที่หาชมได้ยากด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายกันได้ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินขึ้นเดี๋ยวเดินขึ้นไปเองได้นั่งรอว่าง
ก็สำหรับตัวโถงชั้นสองนะคะตัวตำหนักของเราเนี่ยเริ่มสร้างในปลายสมัยรัชกาลที่ห้าด้วยมีการใช้รถยนต์นะคะ
ก็เชิญมาเชิญที่ ดูนะครับ แล้วจริงๆเท่าที่ดูดูเลยน้อยมากเลยนะครับ
ก็จะมีมุมสำหรับเทียบรถยนต์อยู่ทางด้านล่างด้วยนะคะ
น่ารักนะครับวันว่างๆเชิญทางรอบบ่ายๆวันอาทิตย์ของทุกๆอาทิตย์แวะมาดูก็จะมีการสอนรำไม่ว่าจะเป็นที่ตำหนักบ้างที่อาคารกระจกบ้างนะครับก็จะมีกลุ่มที่พอพักเสร็จก็มีขนมนมอะไรเสร็จปุ๊บก็มารวมกันนะครับเชิญไปมาลงได้ที่นะทางที่คุณสุดนะครับ
เชิญด้านในได้เลย
ทีนี้ก็ข้างหน้าเวลาที่ขอรูป เพจของ เฟซบุ๊กนะครับ ที่นะครับ
ค่ะก็สำหรับห้องนี้นะคะ ปัจจุบันเราใช้เป็นห้องที่จัดแสดงนิทรรศการพระนิรันตรายนะคะ ซึ่งเป็นพระประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรานะคะ พระนิรันตรายเดิมทีมีประวัติมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ องค์เดิมจะเป็นรูปแบบศิลปะธราวดีมิได้มีรูปแบบรัตนโกสินทร์เหมือนในปัจจุบันนี้นะคะ ในครั้งนั้นได้มีกำนันอินและลูกชายนะคะ ได้ขุดค้นพบแล้วก็นำมาทูลเกล้าถวายแก่รัชกาลที่สี่ พระองค์ท่านก็ได้นำพระนิรันตรายองค์นั้นไปเก็บคู่ไว้กับพระกริ่งทองน้อยอีกหนึ่งองค์ ครั้งนั้นได้มีโจรผู้ร้ายเข้ามาขโมยพระ แต่โจรได้ขโมยพระกริ่งทองน้อยไป ไม่ขโมยพระนิรันตรายซึ่งมีน้ำหนักทองมากกว่าไป ดังนั้นรัชกาลที่สี่ท่านจึงพระราชทานนามว่าพระนิรันตรายคือพระที่ปราศจากอันตรายแคล้วคลาดอันตรายทั้งสองครั้งนั่นเองนะคะ ก็เหมาะสมกับอาชีพหน้าที่ตำรวจของเราที่จะต้องทำงานเสี่ยงภัยอยู่ตลอดเวลา ในการจัดสร้างครั้งนี้นะคะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเราสร้างขึ้นมาเพื่อนำรายได้ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจของเรา โดยสมเด็จพระเทพได้เสด็จเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระที่วัดบวรนิเวศนะคะ ในตู้นี้ก็จะประกอบด้วยเครื่องพุทธาภิเษกต่างๆ ธูปเทียนชัยมวลสารหรือว่าน้ำมนต์ที่ใช้ในวันประกอบพิธีโดยพระเกจิอาจารย์ดังๆในเมืองไทยของเราด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็ไปชมห้องที่มีความสวยงามอีกห้องหนึ่งด้านในเลยนะคะ
ก็ ก็บอกว่าเรา
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องที่มีลวดลายการตกแต่งหรูหราและก็คลาสสิกกว่าทุกๆห้องนะคะ ห้องนี้จะใช้ลวดลายการตกแต่งของบาร็อกและร็อกโคโค่นะคะ มีการนำลายนกกับไม้ธรรมชาติต่างๆ มาประกอบร้อยเรียงกัน และก็มีการลงรักปิดทองเพื่อให้ตัดกับโทนสีเข้มของผนังห้องนี้ด้วยนะคะ เดิมทีในสมัยรัชกาลที่หกห้องนี้จะเป็นห้องท้องพระโรงชั้นบน โดยพื้นที่จะเป็นบริเวณยาวไปถึงห้องด้านหลังนะคะ ในสมัยก่อนยังไม่มีการกั้นห้องขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นบริเวณยาวเลย พอถึงในสมัยที่สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถท่านได้รับมอบแล้ว ท่านก็ทรงใช้ห้องนี้เป็นเรือนเอ่อใช้ห้องนี้เป็นห้องทรงพระสำราญก็คือห้องเต้นรำนั่นเองนะคะ
ครูกุ้งคุณครูวิทยา
ณ ปัจจุบันจะเป็นการแสดงนิทรรศ